บรรยากาศรอบๆหนองปลาเนาะครับเนาะ มีแต่ปลาหญ้า ปลากล้วยครับหกครับ ข้างหลังก็สิเป็น ทุ่งนาครับผม นาปังครับ กำลังงามเลยครับ มาเบิ่งพี่น้องหาปลากันครับ กองเชียร์ก็อยู่ข้างๆเลย
เอาเลย เนี่ยมีแต่หมวก <laughs> พูนเขาได้แล้
เออ กองเชียร์
ว
มันบ่ไล่ไปมันบ่ได้ตรงนี้เดี๋ยวนี้
เออ
เขาได้แหละนี่จังหมดได้แล้วนี่
หมานนะเนาะหมานคักบาดนี่ โอ้มอเตอร์ไซค์ก็แล่นดีดิเส้นนี่รถใหญ่
นะบ่อนสนาเลย
กองเชียร์
เสียอย่างเดียว
เชียร์อยู่ขอบตะฟัง
ลงน้ำบ่ได้เด้มันหนาว
หากินบ่หมานเพิ่นว่า อยากเห็นตัวปลาได้เดี๋ยวนี้ฝุ่นอยู่ในกะละมัง
มาแล้วแม่ แก่หนาว
เอามาเอาปลาเบิ่งดูเอาปลาเบิ่งดู
พูนเปลี่ยนใส่ถังหมดแล้ว
ปลาใจปุ่น
ฮะ
ใส่ไปแล้ว
เปลี่ยนถังหมดแล้ว
โอ้อยู่ทางขาวพุ่น
มันสิโดดออก
เอาคือว่าไปเปลี่ยนมัน ว่าเลยเปลี่ยนแล้วใส่
โอ้กินน้ำพร้อมมา
ใส่ถังขาว
แก้หนาวแก้หนาว
แก่หนาวดิ
เอา
มันหนาว
ในบ้านมาเมาป่าเลยเราเนี่ย
กินพลังนี้นะเออแก้หนาวแก้หนาว ของแท้
ในบ้านมาเมาป่าเลยคนมึงแม่คือสั้นเถอะ
มันสั่นเลย
กิน
เนี่ย
ว่าย
น้ำก่อนกินน้ำก่อน
สั่นเลย
สะบั้นเลยแก้หนาวมาเลย
แก่หนาว
สิบ่หนาวตืมบ่
มุดน้ำได้บ่นี่ มุดจังไดก็บ่จม
กุ้งลองลองดูบ่
มันลอยลองอย่างแล้ว
หนาวอ่ะเดี๋ยวนี้เฮ็ด มันว่าเขาห่มวะ
โอ้ย
เขามาเขาฮ้อนเขาเลยเด้นี่
แดดนี่ บ่แล้วหนาว ตากแดดแล้วมันดีแล้ว ปลาแม่แองได้เสียไปเขานี่
เออ
แอง
เอามาเบิ่งดูมาเบิ่งดู
เอาปลาแม่เสียไป แม่บ้านเพิ่นครัวไปถ่า เขายังถามหาอยู่หั่น
เอาหุ่นเอ้ยติดอยู่แหหุ่น
งูเร็ว
ตัวนี้ละกูเหยียบหนัก
ว่าอยู่ว่า
นะออกไปแล้ว โอ้เนี่ย
มันหายากครับยามห้าวน่ะมันจังติดน้ำแหขึ้นมา
นะ
เอ้านั่นก็เลย ติดเผาแล้วพุ่น
ปลาสลิดก็มีบาดนั่นนี่
โอ้มีปลาสลิดพร้อม
ปลาสลิดบางบ่อเด้
แน่นอนนี่เลยว่ะทีมงานเนี่ยวะ
สลิดบางบ่อเด้บางบ่อก็เป็นปลาเข็งปลาหมอไปกันแหละ
เอามาเมีย
ทางเลยแม่น่ะ
เอาทางมาไหมเอามาเทใส่ถังนี่
เขาไปในบ้าน เททั้งโคกไปด้วยล่ะ
ฮอดสลิดบางบ่อ บางบ่อก็เป็นปลาขี้เดือด <laughs> ปลาสลิดบางบ่อเพราะว่า
พูนออกไปพูนใส่หมดแล้ว
หาเบิ่งผลงานอยู่เด้นี่
เขาจะในบ้านครัว
ผลงานนะเบิ่งดู เบิ่งดูผลงานของน่ะ
โอ้ย ได้ไม่เยอะหรอกพอได้ปุ่นได้แจว
ว้ายอย่าว่าจังซั่นเลยนะ
ลั่นลงมา
เขาด่าเขาเจ้าสองคนลงไปงม
โอ้โห นี่จะปลานิลทั้งนั้นตัวนี้ ไอ้โหคักคักคัก
อ่านใส่คู่แองไปนะ
เออหั่นละ ครัวแม่ไอ้เบ้
หมันน้ำมือนี่
ไอ้เบ้
เอ๊ะ
ครัวเอา
ปีนปีนปีน
เทลงมา
ออกไปแล้ว
อืม
น้ำมาถึงน้ำมาถึง
รายการ
มันหลายเนาะ
ยังบ่เบิดเด้น่ะ
มีอยู่
จะปลานิลครับ ส่วนมากปลานิลสิหลาย ปลานิลมื้อนี้คือมีปลาขาวนำบ่นี่ ปลาตะเพียนบ่
ปากกาก็มี
ปลากาก็มีแหม เออ
ห่วย เป็นไงคือบลง
ในการอยู่ ออกมาให้เบิด เออ เฮ้ยเสิร์ฟน้ำกันเลยน้องเอ้ยเด้อ
เอ๊ะ เอ๊ะ
เสิร์ฟน้ำ เนี่ยโอ้ เครื่องถังสีเลยว่ะ
นี่ปากกา
ยอดเลย
นี่ปากกาเล็ก
ไป เต็มถังสีเลย ไปแล้วครับ เดี๋ยวไปให้แม่ครัวได้บาน จั่งซี้แล้ว หาอยู่หากิน บ่อึดครับ ของกินอีสานบ่มีอึด นั่นล่ะครับ หม่องตั้งหลักปักฐานเฮาคือต้นขามใหญ่พุ้นล่ะ วันนี้ก็สิเอาปลาไปให้แม่ครัวครัวก่อนเด้อครับเด้อ
นานี่ประมาณ 100 ไร่นี่ล่ะ
นี่แหละครับพี่น้อง ได้ถึงความสนุก ได้ถึงแนวกินแนวอยากครับ
พอดีเลย แก่ละ
คลิปนี้ก็ส่ำนี้นะครับพี่น้องเด้อ เข้ามารับชมก็ขอบคุณหลายๆ แล้วครับเด้อ สวัสดีครับ